ผู้ที่เจ็บปวดนี่ท่าเศร้า แต่ว่าให้อัดจักก่อน
ลุงเนาะ ลุงใช่ไหมเห็นตั้งแต่คุณ มาท่ามาเอ็นมาเห็นมาท่ากันท่าเรา ถ้าไม่ปล่อยที่ มันย้อนเลย กันนา มันยกออกมาโลไม่โล
วัดมันลงชื่อว่า
มันยก
ลงท้ายเสานี่ล่ะ วัดตัวนี้นะแก เมื่อท่านวัดไหม
มันสิมีป้ายอันแคมทางอยู่บ่หลวงตา
มันสิออกจากหน้าแกว่าไกลหรอก เนาะอัน เอา FC มันบอก สิไปถามเขาก็สิหูด้วยอยู่วัดก็เขียนไว้อยู่น่ะ
กดเบิ่งเลยนะพิมพ์เขามันก็สิขึ้น
อยู่หัน
วันนั้นวันนี้
นี่เด้อยู่วัด
มันบ่จักวัดเลย
โอเค
จักวัดหยัง
ว่า
ยังค่ำเสาเนาะ นี่นะเดี๋ยวเสียอันปีหรอก
เออหลวงตาเบิ่งเพิ่นมันจะเจอสะก้อน
มันสิเลี้ยวเส้นนี่มั่งเส้น
มันชื่อบ้านใดบ้านใด
มาทางนครพนมสงสัยอยู่เดี๋ยวนี้เท่านั้น วัดน่ะ
หลวงตาเบิ่งสะก้อนมันอยู่บ้านใดวัดใดชื่อว่าวัดใด
ไปน้ำไผ่ซะไปน้ำพระแม่นโมบ่
นี่
เมื่อแล้วท่านได้ไป
ท่านได้ไปเรียวัด
เห็น
ท่านไปเห็นจักคน เขาถ่ายรูปให้เบิ่งว่า มันเป็นธรรม
ท่านเห็นก็จะไปเบิ่ง
เป็นธรรม พระตายเนี่ยหันว่ามีผู้ไปอยู่ <laughs>
เออหลวงตาเบิ่งอีสะก้อนนะไปเบิ่งจะเจอวัดใดบ่ นั่นคุยเบิ่งดูนะ
ก็เดี๋ยวติดผู้ผ่านแล้วเนาะ
มันสิแลนเขา มันเห็นหลวงตาไปมันสิแลนเขาทำตำหินตายไว้แล้ว
เบิ่งอันนั้นสะก้อนเลย
ดี
รู้จักแล้วก็ไปเลย มันจังมีได้เสียเวลาหา
เจ้าอาวาสอยู่หันก็สิแลนไปเว้นขี่ว่าแล้วพอคุ้มแลนปิวเว้ย
จะแล้วจะว่าขอบุญน้ำหลวงตาบ่จักเลยติเข้าอยู่บ่อยาก
จะไป
จะประเด็นไป
เออ
ไม่ออกหลวงตาก็ให้กับเละไหวก็หลวงตา
เห็นว่าแต่โยกผู้รันแด่สักคนหนึ่งเห็นผู้ยังแรงเขากุดหูจอว่ามันย่าน แม่ออก
เขา
ไปเชิญออกมากับบ่มาม่นออกมากับบ่มานี่
ภูผาแดน
คอยละนั่งทาอยู่โซฟาศาลาโอ้ยออกมา
บ่ได้ไปจะคืนเนาะค่ะ
ผาแดน
เปิดบานแม่ออก
ไปอยู่อย่างนั้น
ร้อยเอ็ดแล้วละ
ยังได้ไปอยู่ภูผาแดง
มากราบลงว่า เพิ่นบ่มาปูเพิ่นย่านปูว่าซั่นว่าสิย่านเพิ่นยังว่าบ่ได้มาเฮ็ดหยังให้เราว่าซั่นจากเราหันย่านเราว่าเราบอกเราว่าเราย่าน
ไปแล้วก็จอดรถแล้วก็ได้ขี่รถเขาถอยขึ้นไป
ไปประเด็นนั่น
เออ
วัดอันนั้นเขาเข้าวัดมาเลย
เออ
ไป ป่านั่นแหละ
ภูผาแดน
ย่านปูว่าซั่นโอ้
เป็นป่านั่นเนาะไม่แต่เขาสร้างนั้นมาใส่
ย ยังบ่สิย่านยังบ่มีแนว
ฟ้าซะ
นะโมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังสู
อิมังสุ
ปะพยัญชนะ
ปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกัง
อุทกัง
วาลัง
วาลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
โภชนาอาหาร
โภชนาอาหาร
พร้อมด้วย
พร้อมด้วย
แกงและกับ
แกงและกับ
พร้อมทั้งน้ำอันประเสริฐนี้
พร้อมทั้งน้ำอันประเสริฐนี้
แด่พุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
เสสัง
สีสัง
มังคลา
มังคลา
ยาจามะ
ยาจามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสิ่ง
ขอสิ่ง
อันเป็นมงคล
อันเป็นมงคล
นี้ด้วยเถิด
นี้ด้วยเถิด
บ่หลับ คนบ่หลาย
บ่รับ
รักได้เพื่อคนหลาย
คนบ่หลาย
ไปแกะด้วยนะ
แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พออยู่ ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้า เทียนคงดับทับคำพี แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พออยู่ จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกาเทียนคงอยู่คู่คำพี แสงเทียนส่อง2,000 ปี คัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งนี้ไม่แน่นอน จงละนิวรณ์ภาวนา ว่า พุทโธ มาลา ดอกไม้หอมขอนอบน้อมสาพันยู และทูลน้อมถวายไว้ในครององค์พระธรรม องค์นามคือพระสงฆ์ปองคันไว้ น้อมบูชา เทวดา และอินทร์พรหมพนมไหว้ สุนิกร ดอกสอนฉันถือมา ทางจำปา และกันเกต วิเศษกา มาอินทาวาและดาวเรือง ฉันเรียงวายเป็นแถวบูชาแก้วสามประการ บริวารเครื่องประดับนิมนต์ลา ของข้าเถิด อิมินา สกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สั งฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยังก็โลหักนี่ยังก็ เพราะว่า อยากถามเราลืมชื่อเรา แต่ว่าร้านนี้มันโมมีแผ่น80มันมีอยู่หุ่นเขาบอก มันมีนะโม่ไปซื้อนะมันมี เพราะว่าละ เรียกเอาเลยแบบได้สีได้สีได้กระเบียงมีหมดทุกสีทุกรุ่น
ได้นาที ได้นาที
รุ่นแผ่น120มี
ได้นาทีอยู่
กว้างบนยาวแบบนั้นกว้างเม็ดยาวเม็ด
มุกหรืออยู่นิคม ร้านใดนาที
มีมัดโยหัน
มีเมดเราไปรวมผสมไป
ศูนย์รวมโยหันมัด
เกตดีเกตบดีมีเมด
เขาบอก
จะได้ไปไหน
พวกนี้มันสิบ่ค่อยออกมาพวกร้านสาขาหน่อย
เขาไม่ได้ออกมาดอกมา
มันบ่ให้ออกมาง่ายพวกนี้ แผ่นม้วนนี่
แบบว่าสูตรเขาเป็นตัวอย่างนะ
มันมีมันบอกอยู่
คือว่าเป็นแบบตัวอย่าง
บาทเขามันมีมันยังสิบ่มีไปเบิ่งโลด เขาสิแก้มาส่งมันอันเอาหลาย แต่ถ้าเอา10 กล่อง 20 กล่องมาบ่มา30 40มันเอามาส่ง
ถ้าไปเลิกกับโลดถ้าไปเลิกกับโลดอะไร
เรียกเอาเลยไม่ใช่งามๆเอาแบบใดสีใดสีฟ้าสีหยังสีหยังมีหมด
ทำ มันแบบนี้
โยหัน
คือ แบบคือมันกะ
สีน้ำตอกน้ำตาลสีควนบุรีสีหยังมีครบหมดโยหันมันให้บอกเรียกเอา
ก็เก็บบุรีเก็บบุรีมันจะเริ่มราคาแบบนั้น
บ่แพงก็อยู่นี่อีกซ้ำ
บ่แพงมัน
เขาบอกแล้ว
แต่มัน เวลาคัดน่ะบ่เงา
เขาก็ไปรับออกมาจากหันกับพวกนี้
เดี๋ยวค่อยสั่งนะค่อยไปซื้ออยู่ร้าน
เป็นสีแดง
40 กล่อง ร้านธนาคาร40 กล่องกล่องละ
เขาจะมาส่งมัดน่ะแต่ว่าหน่อยเขาบอกมา
ร้อยกล่องหนึ่ง130 กว่าบาท
มันอยู่โรงงานมันเลยเนี่ยเขาก็เอิ้นโรงงานเขาผลิตโรงหัน ไปเรียกเอาโลดเขาบอก
ใหญ่กูได้ง่าย
โอ้แผ่นบัก กว้างเม็ดยาวเม็ด บานนี้แบบนึงกว้างบักไงแผ่นบักไงปูทีเดียวบักเปิดเริ่มบัก180เขาบอกให้ฟังมีวัด
ฝีมือดี ดีก็ ปูใหญ่ใหญ่ได้แล้วฝีมือบ่ดีนะปูเอ้ย
เออ เดี๋ยวนี้มันบ่มียังไงนี่
ฝีมืออันสร้างกระเบื้องบ่ดีกับปูบ่งาม
เออพูดมันอยู่กองอยู่น้ำเขาพูดอยู่ในพูด
มันเป็นไงเนาะ
แค่ง่ายแหละมันจะปูบ่งามฝีมือบ่ดีมันจะบ่อัน
เออ เออ
เขา
เพราะขี้ดินเสื้อไม่เต็มเด้มันก็
ไม่มีเต็มมัน
เออมันสิดังกกกคือตัวนี้เห็นบ่นี่มันดังกกกกกกนี่เคาะเบิ่ง
นะ ไป
เนาะอันนี้ก็
เวลา
เออ
แนวอัน
บ่ดี
กับแผ่นใหญ่
ซัก
บ่เอาง่าย
คือของอัน
ซัก
กับแผ่นใหญ่คือ
จ้า
ซักเป็นอันนี้นะ
ของอันหัว ขันของคือแผ่นใหญ่คือของหลวงพ่อน้ำลงมันบ่ดังแล้ว
เออซักกันเป็นอันนี้นะ
มันบักใหญ่
ใช่
ซักไม่ได้จะเกิน
อันนี้ใช่ยาแนวนั้น
อืม
เออ
ยาแนวบ่เต็มอีก
อืม
ซักจำเป็นมีหมดบ้าน
แค่นี้ก็สู้เอามีเสื้อมี
ก็แน่นะยาแนวใส่เต็มไปแล้วก็หมดขึ้นเท่านี้แต่ค่ะ
อืม อืม
เอามีเสื้อกันแน่
อะไรอยู่พุ่นเขาบอกอยู่ยังเรื่องซื้อมันนะแต่ว่าได้บัวบานน้องจังได้บัวละนภาพไปเรียกได้
สร้างเขานั้นมันสิเรียกเดียวโอ้ย
เออ มันโบแพงอยู่พุ่น บัวบานเราก็ว่าบ่แพงอยู่หัน
ที่น้ำจะมีกลางแหละ
อยู่น้ำนี่มันแพงเราก็บอกอยู่
แค่แล้วอะไร
มันมากำไรมันก็แพงอยู่หันมันเขาไปหับอะไรอยู่หันเมด
ร้านจอยกับร้านบ่จอย
รถเป็นแถวเป็นแถวเป็นตับอยู่เขาไปรับเขาไปเอาออกมา อย่างโรงงานมัน อยู่ในหมุกนั่น อ้าว อย่านั่ง ยะถาวะริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะเอโตทินังเปตานังอุปกปปติเยสิตังปัสสิตังตุมหังยิปะเมวะสัมสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทวันนะระโสยะธามะนิโสติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตะระโยสุขิติภาโยโกภวะอภิวาสนาเสนิสานิจังรุทธาปัจจาวิโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวัโนสุขังภาลังภะวะโตสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสะโสติภาวันตุเตภะวะโตสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนัสสะโสติภาวันตุเตภะวะโตสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสสะโสติ ภวันตุเตอิทังเมสัพพสัตตานังเทมะข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่บำเพ็ญมาเร็วนี้ให้แก่โยมทุกๆคนและที่ผู้ร่วมรับไปแล้วและครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายพระผู้มีเจ้าที่เทพาอารักษ์มาเห็นสัพพะวันเจ้าป่าฟ้าน้องไทยที่พีปูปูสาหน่อย มันเป็นปฏิจจสีลัง สาธุครูบาอาจารย์ ฟังเป็นรองมาจากใจ โอ้มันมาไปรู้อะไรแล้วมันไม่มีเตี้ยน มา ออกแล้ว โอ้ยผมก็บอกจะว่าทันที่มาเนี่ย โอ้ยเมีย อาจารย์ผู้เก่าใหญ่ว่านะครับ เราถึงมาอยู่กุฏถึงมันมีแปร
มีได้ทางไหนกูมีอยู่ ข้างนอกกูมีทางไหนมีอยู่
มาออกหมดแล้วทั้งในก็ได้
มา
ตาอยู่ค่ะ
กูมั่งมาเลย
หมดแล้วว่ามียัง
อยู่หันนะ อยู่ตีหันเลย
แล้วมันมีเด้
งัวอยู่หลังนี้
เดี๋ยวแล้ว
หรือเอาตีเข้าไว้หันหน่อย
อันยายผู้คนไปเก็บของไม้เราฟัน เมียนเรามาอยู่หัน
ว่า
บ่นึกว่าเราสิมานี่
ยาดอกคนนั้น
นั่งก้อนหินข้างนอกนั่นแหละ
โอ้
ตาหันแหละ
มา
นั่งก่อนเนาะ
แล้วคุณตื่นนั้น
เอ็ดอันศาลามีท่านได้แล้วมีท่านไปลง
บอกเกิดเราขึ้นไปเบิ่งอยู่บอกแล้วว่า
แล้วละ กูก็เบิ่งอยู่
มันต้องให้หมางออกหมดเพราะว่าปวกกินหมดล่ะ
โอ้กินเอ็ดไม่ให้
ท่านเอ็ดมีท่านได้แล้ว
เราไปเบิ่งแล้วกับสร้าง
ลงมาเช่าที่เหลือตา ศาสลาน้อย
โอ้ย
อยู่หันน่ะอยู่หันน่ะ
คนมีห้ำแล้ว
ก็เราอยู่กลมมันน่ะ
มีแต่
เรานอนพื้นนี่พื้นดินว่ะ เรามีที่เราต้องมันมาง ถ้าเราไปมางขึ้นลงเรา
ปัดกวาด
ลงให้เป็นมาว่าโอ้
โอ้ย
เอาเตียงเข้าไปไว้หัน
ลืมซ้ำเอามึงเอ้ยนี่เราก็เป็น
นั่งในเตียงหันเหรอ
แม่นอาจารย์สันเขาเราวันนี้ นี่แล้วเราหลังนี่ เราสัน เราสิมาฝากที่จะ เถิดโนเมียนโนมันบ่มีแปล
ตรงนี้กันวาดที่แค่นั้นแหละ
เอาเทกแท้ไว้เถอะเนาะเทก็ได้อยู่
เอาเตียงนั่นลงมันเป็นมัน
เอาเตียงเอาไว้ ให้
เตียงกินข้างนั่น
ข้าง ด้วยเลย
อยู่ภูเขานี่ค่ะ
มันมาอยู่แล้วพี่
เราบ่อยู่เราเมียเราบ่อยู่
อยู่เจ้า
ไปอยู่
คนมันโกนนี่
โอ้ยลืมสั่งเอาไหม สัพพสัตตานังเทมาข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่โยมทุกๆคนและที่ผู้ล่วงลับไปแล้วและครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายพระผู้มีเจ้าที่เทวาอารักษ์มาเหสับหลักบ้านเจ้าป่าพระอาภัย ผู้ผีปีศาจหมู่เปรตหมู่อสุรกายทั้งหลาย ขอจงพากันมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าแผ่อุทิศให้อยู่นี้ ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายเราได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าเสวยความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิดขอจงพากันอนุโมทนาสาธุ
สาธุ
จึงได้หนอ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันทธานิมายังพันเต อาภูสามะ พาหุกิจจามยัง พาหุปะระนิยา
ยะสะทามิตุงหิกะรังอัญญะทา ว่าได้บอกเราไปอยู่บนต้นจงกรมมันเป็นห่านเขาแห้งบนต้นจงกรม กลางกดอยู่หั่น
อยู่หันอยู่
หันเดินหันโลด
อยู่หันเดี๋ยวมัน
เดินหันโลด
เราเมื่อเรากำมัน
ว่าเดินมาเดินไป
มันบ่มีแป้นที่เรามีแป้นเขาไปกาดให้เราอยู่ไทย
สร้างศาลาแล้ว
จะได้เงินแล้ว
สร้างศาลาแล้วแม่ เดี๋ยวแล้วไว
เออบอกเลขนะเนาะ
ๆเดี๋ยวแล้วไว
มาแล้วบอกเรียกไม่ออกเพื่อได้คนตัวพุทธมาพักร้อน บอกเนี่ยเป็นตรงๆตามโตแล้วเป็นเหงียนโอ้ยมันเต็มเป้าหมดตัว
ก็ได้แล้วเนาะ
บอก มาลงมา ยามฝน
ไปมาอยู่นะ ไปมา